สวัสดีครับ พบกันกับ Minecraft อีกครั้งนะครับ กับ BunnyKing ที วี ครับผม นะครับ อืม เลิกปัญญาอ่อนได้ละ โอเคครับ วันนี้แล้วก็จะผมจะมาสอนวิธีการคราฟ เอ่อ อะไรอะ คราฟฟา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  โต๊ะ enchant ให้มาเป็นแบบนี้ นั่นเองครับผม วิธีการครับโต๊ะ enchant นะครับ วาง obsidian นี้ จากนั้น เอ้ย ลืม เวนแล้วไง จากนั้นให้เอา สองก้อน โอเคครับ วางอย่างนี้ครับ อันนี้เหลือ อย่างนี้ นี่ จำไว้นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ Enchantment table แล้วนะครับ โอเค เราได้ Enchantment table มาแล้ว วางไว้ข้างบน อีหานี่อะไรเนี่ย ช่างมันนะครับ โอเค แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำโต๊ะ Enchant ครับผม แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีการทำแท่นบูชา Herobrine ใน Plugin Herobrine ในเซิร์ฟ Bukkit นะครับ แต่นี่ไม่ใช่เซิร์ฟ Bukkit มันเป็นซิงเกิลครับ แต่ผมจะมาลองทำรูปที่บูชา Herobrine กันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะต้องมี อ่า Netherrack สองอัน อืม แล้วก็ บล็อกทอง เจ็ดแปด แปดอัน ปัก แล้วก็ อืม อันนี้ ชึบ แล้วก็ อืมฮึฮึฮึ อันนี้ สี่อัน นี่คืออุปกรณ์ในการทำแท่นบูชา Herobrine นะครับ โอเค นี่คือ world สำหรับการสอน BunnyKing ที วี ของผมนะครับ ช่างมัน โอเคครับ วิธีการสร้างปักปักปัก กรุณาอย่าสร้าง fail ครับ เอ้ยเหี้ย fail ไปละเพิ่งพูดเอง แล้วก็เอา Netherrack วางปักปัก ไอ้เหี้ย อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา อ่า redstone เอ้ย ไม่ใช่ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร redstone torch เออ มันเป็นตัวเรียก Herobrine เอง จากนั้นก็ ปุ๊บ โอเค ได้แล้ว นี่ครับ แท่นบูชา Herobrine ครับ นี่ นี่คือแท่นบูชา Herobrine นะครับ ก็เอาลองเอาไปทำในเซิร์ฟเวอร์ Bukkit plugin Herobrine ได้นะครับ โอเค นี่คือแท่นบูชา Herobrine นะครับ แล้วก็ เพื่อนผมเคยทำ คือ สอง ไว้อย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง ปรับ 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 ครับ จุดปึกตรงนี้ แล้วเอา redstone วาง ปรับ นี่ สองอัน แต่ถ้าที่ผมดูอันนี้ได้ผลกว่า แต่เปลืองบล็อกทอง อันนี้ได้ผลยาก แต่ไม่เปลืองบล็อกทอง นั่นเองครับผม ก็ลองเอาไปใช้ในเซิร์ฟเวอร์ Bukkit plugin Herobrine กันดูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมสอนสามอย่างแล้ว คือการทำโต๊ะ enchant แล้วก็ทำที่บูชา Herobrine นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อไปตอนนี้เรามี Netherrack อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ อ่า ผมจะมีความ ผมจะสอนวิธีการบูชา Enderman นะ แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราจะบูชา Enderman เราต้องมี Ender Pearl ครับ นี่ กล่อง Ender Chest นี่นะครับ เอามา แค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ มันจะเป็นตัวเรียกครับ หนึ่งอ๋อใช่ไหมวะ ใช่ดิ ตึบ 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 plugin นะครับ เท่านั้นนะครับ plugin เท่านั้นนะครับ ขอย้ำครับ plugin แท่นบูชานะครับ อืม เห็นมาเหมาเอ้ย อันนี้ไม่ได้ใช้บล็อกทอง ผิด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  อันนี้ใช้ไอ้นี่ obsidian Plugin เท่านั้นนะครับ Plugin แท่นบูชานะครับ ไปหาโหลดมา ไม่แน่ผมอาจจะเอาไว้ทาง description ไม่แน่นะครับ ถ้าหาได้ โอเค อันนี้เราจะปัก ปัก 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 แล้วก็จุด ปึบ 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 โอเค Plugin แท่นบูชาเท่านั้นนะครับ อ่า แป๊บนึง นะครับ นี่ก็คือ เอ่อ Plugin แท่นบูชาเท่านั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราสอนละสี่อย่างนะครับ โอเค สำหรับ Plugin แท่นบูชาเท่านั้น อันนี้มันเป็นซิงเกิลไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกครับ โอเค โอ้โห โอเค ต่อไปครับ ผมจะสอนวิธีการ เรียก อ่า snow golem ออกมานะครับ เอา snow block iron วิธีการทำแท่นบูชาต่างๆ แน่นอนครับ คุณต้องใช้ Nether ทั้งนั้นแหละครับ นี่ครับ Snow Golem อืม โอเค ต่อไปครับ ไอ้นี่มันจะเป็นคล้ายๆเชื้อราใช่ไหม นะครับ ขาแม่งเล่น สปินอีกไอ้สัส เออใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละ อึ๊บ อันนี้ค่อนข้างเปลือง เอ้ย อันนี้ เป็น คล้ายๆกับแท่นบูชา แต่ยัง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  ไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำอะไร สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ใช้ไอ้นี่ครับ นี่โซสแตน วางตรงกลางเลยครับ เอ้ยใช่ หนึ่ง สอง สาม เขียวเท่ากับ redstone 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 โอเค แล้วเราก็เอา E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  เชื้อราเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใส่ละ sandstone ไม่ได้ช่วยเลย อ่าอุ๊บ อุ๊บชา อุ๊บชา ก็สับไม่ถึง มาแล้วครับ มาแล้วครับ อันนี้ทำได้ในซิงเกิลนะครับ นี่มันจะเป็นตัวเรียก Enderman นะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ การใช้ plugin แท่นบูชา นะครับ เอ่อ การทำโต๊ะ enchant นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม